ลงเธอไปแล้ว
อุ้ยแล้วมันได้ยินเสียงด้วยอะ
แล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมใจยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอม
<laughs> แล้วคือเราเปิดเพลงในรถใช่ไหมคะ เราก็ได้ยินด้วย สวัสดีค่ะ ที่รักรัก อันยอง พี่โอเอค่ะ อุ๊ย สวยไฮ หนีห่าว เกินปุยสวัสดีค่ะ คิดถึงยังคะ อย่าเพิ่งติดปีก <laughs> สบายดีค่ะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับ <laughs> กลับบ้านหรือเพิ่งออกค่ะ <laughs> เพิ่งออกค่ะ ไปทำอะไรมา คิดถึงจังเลยค่ะ ทำไมหนูทำพี่วูบหลายรอบเหลือเกินวันนี้ <laughs> กันดามูมาให้กีตาร์ ทำไมถึงไม่ให้กีตาร์ เล่นกีตาร์ไม่เป็น สวยจังคะที่รักรักคิดถึงจุงน่ารักทุกวันเลยคิดถึงจังเลยสวัสดีค่ะหายไปไหนมาส่งงานที่ไหนอ่ะ love you look today thank you ที่รักรักขา F แว่นบนหัวได้ไหมคะคนสวย ได้ค่ะ อยู่ไหนคะ สวยมากทำให้โลกรู้ไปเลยนะคะคืนนี้ว่าหนูสวย เนี่ย อวยอ่ะ miss you ล่าสุดก็คือจะติดปีกแล้ว ก็คือหลงทางประมาณ 3-4 รอบอะทุกคนแล้วแบบ เพื่อนก็คือยังไม่ถึงค่ะ <laughs> นี่วันนี้มีปีกแมลงมีแมลงสาบนะคะ ก็คือมีหนวดแมลงสาบอยู่2อันเห็นปะ เออมันแต่หนวดแมลงสาบของอ๋อคือเล็กก็ตึงนึง จริงๆแล้วอะอยากให้มันประมาณนี้แต่แบบอันนี้ก็ได้วะ แบบไม่เป็นไร พี่จอยแต่งหน้าให้เขาวันนี้ดูดิขนแมลงสาบดูดิดูดิ หนวดแมลงสาบค่ะ ฮะ วันนี้ไปงานวันเกิดเหรอคะไม่ใช่ค่ะ ขอบอกกับการเดี๋ยวเราพี่ออลูกนี้จริง ออ The Rapper <laughs> ใช่ออเป็น The Rapper ดีใจจังวันนี้มาไลฟ์หายไปหลายวันเลยจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ หุยคือออไม่อยากให้เห็นชุดเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> โปค่ะ คนสวยค่ะขับรถถึงแล้วค่ะพี่จอย อ่ะแควนไปไหนเว้ยแควนไม่อยู่ค่ะแควนอยู่เซเว่นการอาบน้ำเป็นเรื่องรองค่ะพี่เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วมาดูคุณออกก่อนค่าน้ำช่างมัน พี่อุ้มรวยจังเลย แซ่บแท้เนาะตอนนี้กำลังฟังเพลงของ ทุกคนคะจะบอกขอบคุณนะคะคือเพลงส่องยอดวิวขึ้นเร็วมากแล้วก็ ออจะคุยเรื่องเพลงและจะทำเพลงต่อไป ภายในเดือนหน้าค่ะ แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่คนละแนวกับเพลงสองค่ะ แล้วก็จะได้เห็นออแสดงแน่นอนเพราะว่า รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะเพลงต่อไปมีเพลงเซอร์ไพรส์แน่นอน คนสวยค่ะวันนี้คุณออสวยขอบคุณนะคะน้ำมันเยอะวนได้อีกฟังมันไปทุกวันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ว่าสวยลุคนี้ตาย I'm from เวียดนาม Hi เวียดนาม หนวดแง้วหรือเปล่าหนวดแง้วเหรอคะแคนอยู่นะ ล็อกประตูก่อนกลัว ตอนนี้ก็คือกลัวโจรมากเพราะว่าแบบไปดูหนังเรื่อง American Psycho มาแล้วคือแบบหลอนมากตอนนี้ สวยพุ่งสะดุ้งหยงเลยค่ะ คนสวยปากแดงปากไม่แดงไม่มีแรงเดินคนสวยปากแดงปากไม่แดงไม่มีแรงเดินแหน่ฝึกแรปเนี่ย ไปไหนคิดถึงจังเลยไม่ คิดถึงไม่นะเอ็นดูหนวดแมลงสาบเรียกซะใช่คือออว่ามันเหมือนหนวดแมลงสาบแต่คนอื่นมันไม่เหมือนไงเพราะว่าของออมันสั้นใช่ไหมคะของออมันเท่านี้เองคือหนวดแมลงสาบคือเท่านี้เลยแล้วชี้อย่างนี้เลย แต่ของที่เป็นเลฟอ่ะเขาจะยาวๆหน่อยอะค่ะแต่ออหนวดแมลงสาบจริงๆเอ็นดูความหนวดแมลงสาบรักเพลงสองนักร้องหมานักร้องสรุปชอบทุกอย่างสวยสบายแล สวยง่ายๆแลสวยตายไปเลย ทำไมน่ารักขนาดนี้คะแมงสาบเขาเรียกปีเตอร์แต่เรารักคุณเดอร์โอโอโอแมงสาบเขาเรียกปีเตอร์แต่เรารักคุณเดอร์นั่นเรียกที่รักแมงสาบเขาเรียกปีเตอร์แต่ว่าเรานั้นเลอเรียกที่รักอะ ลิ้นพันกันแล้วล่าสุด แมงสาบสวยขนาดนี้พี่ยอมให้บินเข้าหูเลยค่ะ <laughs> วันนี้สวยแบบตะโกนแบบตะโกนยังไงแบบสวย สวย อย่างนี้เหรออันนี้คือตะโกนหรือหาเรื่อง อันนี้คือชมหรือหาเรื่องคนอื่น นะคะวันนี้ปีเปียด้วยวันนี้เขามีเปียแต่วันหน้า อะไรวะ พี่ไม้ไฮ มีหนวดอย่างน่ารักเลยค่ะหนวด อย่างนี้หนวดอย่างนี้ เลิกลักอีกแล้วคุณออจับในพี่จะเวอร์ชัวร์ออน่าตลอดโอ้โหวันนี้ชุดออแบบไฮ ชอบลุคนี้จุงเห็นหน้าแล้วชื่นใจไวโจเลยใช่ไหมคะ <laughs> เห็นหน้าแล้วมันชื่นใจไหนขอดมยาดมหนึ่งทีอ้าวไป เย้ลองรอเพลงใหม่เลยค่ะ Hi my girlfriend อุ๊ย my girlfriend Oh I'm single กรีดบอกแท่งไฟแล้วนะคะ วู้วู้เราฟังเลยค่ะเราฟังนะคะได้เลย เพลงคู่ทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าเป็นออคนเดียวแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ใน MV ค่ะ โหออ่านเป็นไม่ทันขอโทษนะคะ ปังมาก ด้อมเรามีชื่อแฟนคลับไหมคะชื่อที่หลักๆไงคะ ด้อมเรามีชื่อแฟนคลับไหมคะฮะ โอเค finale ศิลปินประกาศคำไปก่อนนะคะแท่งไฟพร้อมคอนเสิร์ตเดี๋ยวก็เพื่อนค่ะ เราฟังเลยนะคะเวียดนามฮัลโหล ยูมันโซเลฟคิดถึงศิลปินคนโปรดของพี่ทุกวันเลยหนวดปลาดุกใช่ปะคือออชอบกินปลาดุกมากหรือปะผัดเผ็ดปลาดุก ผัด เผ็ดปลาดุกปลาดุกผัดขิงปลาดุกผัดชาเอ้ยเออถูกแล้วค่ะ Can you kiss me more สวยค่ะเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องหนวดแมลงสาบจะจนกระทั่งสวยจนกระทั่งเจอพี่ออแต่ว่าผมน่ะเหมือนแมลงสาบโยแต่ว่าหัวใจผมอ่ะ มันเหมือนจะโดนสาบโย หนักอาการเนี้ย โอเคทุกคนเอ๋ไปก่อนนะเพื่อนตามแล้ว บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเอ๋มาบ๊ายบายบ๊ายบาย